ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพันขดลวดรันกันนะครับลวดรันของมอเตอร์ ยี่สิบห้านิ้วนะครับพัดลม นะครับยี่สิบห้านิ้ว นะครับ ที่นำเสนอกันนะครับ อันนี้เป็นรอบนะครับ รอบคร่าวๆนะครับอ่า รอบคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่ดูนะครับส่วนมากจะไปถามตอนลงลวดแล้วกันนะครับ ตอนพันต้องดูด้วยนะครับ รอบแล้วก็เบอร์นะครับ ใช้เบอร์ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ กดรันเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ กดสตาร์ทโช้คใช้เบอร์สามสิบนะครับจำนวนรอบก็ประมาณนี้อ่า อ่า ในส่วนนี้นะครับ สงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ชัดๆครับ ครับเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึงครับ ครับสำหรับ ขดรันนะครับเรามาเริ่มต้นพันกันนะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นกันไหม เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงนะครับ อ่า ครับสำหรับขดรันนะครับเราก็จะพันกันที่สองร้อยเก้าสิบรอบนะครับใช้เบอร์ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า ครับ ใช้เบอร์ใหญ่แรงบิดก็จะสูงนะครับ รอบก็จะน้อยลงนะครับในส่วนนี้ครับ อ่า อันนี้ทั้งหมดจะมีหกโฟนนะครับ ใช้เฉพาะกดใหญ่นะครับกดรันนะครับแตกต่างจากกดสตาร์ทนะครับชุดนี้ ครับกดรันก็คือกดวิ่งนะครับอ่าเราจะ reset มาที่ศูนย์นะครับ แล้วก็เราจะเริ่มพันกันนะครับ ต้องระวังครับรอบแรกก็พลาดแล้ว สายตาแย่มากล่องตื้นนะครับล่องตื้นเพราะว่าแผ่นก้านมันสั้นนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับ ครับสองร้อยเก้าสิบรอบนะครับ ค่อยๆดูนะครับ อ่าเช้าวันพุธนะครับ แล้วก็ เช้าวันพุธที่ หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ บริเวณหน้าตลาดเทศบาลวังสมอนะครับอากาศเย็น สบายๆนะครับ ถึงขั้นหนาวเล็กน้อย <laughs> แต่ว่าไม่เล็กน้อยนะครับหนาวมากอยู่สำหรับบางท่าน อ่าเราไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆผ่านไปเราจะตกร่องนะครับไม่อยากให้ลวดบิดนะครับ ถ้าตกร่องบ่อยๆก็จะลวดบิดนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เกือบสามร้อยรอบนะครับ ท่านไหนว่ายัดง่ายก็ใช้สามร้อยก็ได้ <laughs> แต่ผมก็จะใช้รอบเท่าเดิมนะครับ รอบที่มาจากโรงงานนะครับอันนี้ของฮาตาริ ว่างั้น ฮาตาริยี่สิบห้านิ้ว ผมก็มีแต่ไม่ใช่ฮาตารินะครับยี่สิบห้านิ้วเหมือนกันนะครับแต่สเปคคล้ายกัน แต่วิธีการพันแตกต่างกันนะครับ ของฮาตาริจะพันขดรัน มีแต่รันใหญ่นะครับรันเล็กไม่มีนะครับ แล้วก็มีสตาร์ท เล็กสตาร์ทใหญ่ครับ ตรงนี้นะครับสายตาก็ไม่ค่อยดีนะครับ การ ครับลองมันตื้นนิดนึงนะครับแต่ค่อยระวังนะครับ จะล้นนะครับ ผมก็จะพยายาม พันนะครับ ไม่เยอะก็พันมือเอาก็ได้ครับ มือค่อยๆพันไปทีละน้อยรอบก็ได้นะครับ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งรอบน้อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับ เป็นความถี่นะครับ แล้วก็ความร้อน ยังไม่มีเวลาตัดแขนกั้นให้สูงไว้นะครับเพราะตอนนี้มอเตอร์ใหญ่เริ่มมาเยอะ นะครับมอเตอร์พัดลมตัวใหญ่ ใกล้เต็มก็ <coughs> ใช้มือช่วยเอานะครับ แขนกั้นมันสั้นนะครับเดี๋ยวแต่งแขนกั้นตัวนี้ใหม่นะครับ สูงกว่านี้ ครับ สองร้อยเก้าสิบนะครับ พันไปไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ข้ามมานะครับ ร้อยเก้าสิบแล้วก็ข้ามมา ครับแล้วก็รีเซ็ตเครื่องนะครับ อันไหนไม่มีเครื่องพันก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับทักมา ครับ ได้รุ่นไหน ราคาก็พอประมาณนะครับตามคุณภาพ อืมเร็วมากไม่ได้ครับเร็วมากตกร่อง ข้ามกลับมา ครับสำหรับคลิปการเรียนรู้ต่างๆนะครับก็ติดตามได้นะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับช่องจิ้มเซอร์วิสนะครับจะพยายามลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนนะครับที่ฝึกซ่อมนะครับหรือท่านที่เป็นแล้วก็ดู ไว้ก็ได้นะครับฝากดูฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับเพื่อจะได้ มี แรงใจนะครับในการทำคลิปนะครับ เพราะการทำคลิปจะใช้เวลานิดนึงนะครับ บางทีงานเร่งๆก็ไม่ได้ทำก็มีนะครับ ร้อยเก้าสิบครับ ดูเหมือนจะไม่เท่ากันนะครับแต่จริงๆเท่านะครับเพราะว่าการวางแบบอาจจะดูหลอกตา แบตเตอรี่เซตใหม่นะครับแล้วก็ โปนที่สามนะครับทั้งหมดหกโปนนะครับ ใช้ลวดเปลืองหน่อยนะครับ ก็คิดราคากันก็ตามปริมาณลวดนะครับหลักๆค่าแรงก็แทบไม่ได้นะครับ ความชอบ ส่วนตัวนะครับ สำหรับช่างจิ้มก็เริ่มทำมานานแล้วครับแต่เราประกอบหลายอาชีพก็เลย ไม่ค่อยได้นั่นนะครับ หลังหลังก็เริ่มกลับมาทำงานพันมอเตอร์อีกครั้งนะครับ หลังจากร่ำเรียนมาตั้งแต่ อายุสิบ หก กลับมาก็ทบ ถ้าละช่วงที่ลางๆไปหลายๆปีก็ต้องกลับมาทบทวนอีกเหมือนกันนะครับ ทวน ความรู้เก่าๆนะครับ พื้นฐาน ไม่มีก็พอได้นะครับดูวงจรแป๊บเดียวก็จะรู้นะครับ ส่วนไหนไม่ค่อยได้ทำก็จะค่อยศึกษาดูนะครับ ต่อไปก็โพลที่สี่นะครับ อืม คอยระวังนิดนึงครับ การข้ามร่องถอยนะครับเราจะรู้สึกเองนะผ่านไปรู้สึกว่า ดังกลึก ทีทีเดียวก็แสดงว่าข้ามแล้ว แต่ถ้า แต่ถ้าแบบ ไอ้ที่แผ่นกั้นสูงนะครับก็จะรู้สึกง่ายนะครับ ว่ามันข้ามเพราะมันแบบใหญ่ ส่วนมากก็ไม่ค่อยข้ามมาครับแบบใหญ่ แบบกั้นใหญ่ อันนี้ผมใช้แผ่นกั้นของ แปดนิ้วนะครับ ก็เลย สั้นนิดนึง อ่าได้สองร้อยเก้าสิบนะครับ นี้ ก็ท่านที่ พันบ่อยแล้วก็ดูผ่านไปได้นะครับก็ดูจดจำรอบจดจำ อะไรเอาก็ได้นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับสองร้อยเก้าสิบ ผลที่ เวลาตั้ง reset นะครับให้ศูนย์มันจะ นั่นนะครับให้ลงมาตรงๆนะครับไม่งั้นมันจะกระเด้งนะครับ เห็นไหมครับไฟก็มี ครับ ไม่ใช่ว่า อืม อ่าแต่เรียบได้ แต่ที่ ล้อไม่วิ่งตามจำนวนรอบนะครับ กระโดดไปวิ่งล่องอื่นก็มี ก็พันลวดเส้นใหญ่ๆครับพันง่ายนะครับ ไม่ กลัวต้องกลัวขาด หลายท่านก็จะไม่ค่อยพันกันนะครับสำหรับพัดลม ตัวเล็กๆนะครับก็จะพัน ชอบพันแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆก็ยี่สิบ สองนิ้วอ่ะเลยนะครับ โมเพลิน ไม่เป็นไรถอยได้นะครับ มาถึงสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ติดอ่ะดูดูนะครับเกิดมันมีสองฝั่งนะครับ ดูให้มันออกฝั่งเดียวกัน ครับเพราะร่อง ของบางท่านก็มีสองฝั่ง บางท่านก็มีฝั่งเดียวก็จะดีอย่าง อ่ะโคนสุดท้ายนะครับอ่า reset หน่อย อย่างนี้เริ่มเก่าแล้วใช้งานบ่อย คุ้มค่าแล้วนะครับตอนนี้ ใช้มาเยอะ จับดูนะครับถ้ามีตรงไหนที่ลวดบิดนะครับ ก็ จะมีบ้างนะครับตอนเขากอลวดมาให้เรานะครับก็ไม่ได้ดู ลวดบิดนะครับหรือช่วงที่อยู่ข้างล่างนะครับ วิ่งขึ้นมา เร็ว หรือช้าเกินนะครับลวดก็เลยบิด พยายามอย่าให้ลวดบิดนะครับ ถ้าลวดบิดแล้วเวลาลงร่องมันจะแน่นนะครับ ก็ลองดูกล้องนะครับตัดหรือเปล่านะครับกลัว memory มันเต็ม นะครับมีหลายๆคลิปนะครับที่ ดูไม่จบนะครับต้องขออภัยด้วย memory มันเต็มนะครับ ก็คอยลบออกเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าอัพลง YouTube ไม่ทันก็มีบางคลิปก็ลงบางคลิปก็ต้องลบทิ้งนะครับ เพราะ ไม่เหมาะสมที่จะลงหรือ เนื้อหามันไม่ได้ เลยอีกแล้ว ถ้าโมปุ๊บก็มีการเลยปั๊บ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ แปะอันนี้ไว้หน่อยนะครับ มันก็จะได้ตัดนะครับ โอ้ใช้ลวดเกือบหมดนะครับใช้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะสามขีดละตัวนี้ นิดหนึ่ง เนี่ยยี่สิบเก้าเหลือนิดนึง นะครับก็คง ถ้ามีตัวต่อไปมาก็คงต้องนั่นใหม่นะครับอ่ะ ไปผมจะถอดนะครับค่อยๆถอดออกมา แกะออกมาอันดับแรกก็ต้องแปะ ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแปะลวดไว้ก่อน อันนี้จะจะง่ายหน่อยนะครับบางท่านก็มัดเชือกไว้เลยครับแต่ผมไม่มัดละจะมัดทีหลังเอา ครับ ถ้า บางท่านก็จะมัดลวดไว้กันล็อกไว้อ่าอันนี้มือจับไว้ไม่น่าหลุด ก็ว่าไปเนาะ อันนี้เป็นขด รันนะครับ ครับ เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับ อืม เดี๋ยวหาอะไรลองสักหน่อยจะได้มอง โต๊ะผมมันสี สวยงามมาก ได้ลองหน่อยจะได้มองชัดๆนะครับ อ่ะ ต่อมาก็มัดเชือกนะครับ เชือกเก่าๆนะครับเชือกเก่าที่เราเคย ใช้แล้วครับ แกะใช้แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ครับ ซื้อบ่อยไม่ดี เปลือง อันนี้คลิปที่เราจะใช้นะครับช่วยนะครับ อืมขยับ หน้ามานิดนึงนะครับ ไว้ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มาหนีบอีกด้านหนึ่ง ค่อยแกะออกมาครับแกะแบบออกมา ก็มัด มัดอย่างน้อยๆก็สองฝั่งนะครับ มัดฝั่งเดียวเดี๋ยวกลัว หลุดนะครับอันนี้มัดสองฝั่งหลุดข้าหลุดข้างหนึ่งยังเหลือข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็วางลงนะครับ วางไว้ใกล้ๆนี่แหละ อันนี้ก็
เจ็ดโมงแล้วแต่เว้นยังขืน สวยแล้ววันนี้ เฮ้ยโอ้ยยังไม่ได้เห็นอย่างเดียวสวยข้างล้อโอ๊ย เร็วอ่ะแต่ละมือ
อันนี้เป็นขดรันนะครับ พัน รอบสองร้อยเก้าสิบรอบนะครับ สำหรับท่านที่มาดู ถ้าดูต้นๆเราก็จะเขียนให้ดูอยู่นะครับ จำรอบไม่ได้ก็กลับไปดูต้นคลิปนะครับ ในส่วนนี้เราก็พยายามจดไว้ด้วยนะครับ ไป นั่นนะครับ ส่วนมากรอบจะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ในแต่ละรุ่นนะครับลวดลวดอาจจะเบอร์แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ซีรีส์รุ่นนะครับ ตัวที่แล้วนะครับ ตัวที่แล้วผมพันผมใช้สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ รอบเยอะกว่านี้นิดนึง ครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ยี่สิบเก้านะครับ เพราะ ตามรอบเดิมนะครับ ของแต่ละเครื่องนะครับ เพราะเชื่อว่า เชื่อว่านะครับ วิศวกรแต่ละท่าน ออกแบบมา แตกต่างกันนะครับ แบบว่าแตกต่างกันแล้วก็ กำหนดรุ่นออกมาเพื่อ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายก็คือหนึ่งใช้งานได้ดีสองประหยัดไฟ นะครับ ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ แรงบิดเกินไปก็จะเป็นแบบมอเตอร์นะครับมอเตอร์กำลังนะครับ กำลังกระแสสูง แรงบิดน้อยก็จะ รอบก็จะเร็วเกินนะครับเร็วเกินใบพัดมันใหญ่ ปัญหา ได้ครับแบบนี้ ครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับตอนนี้เขาบอกว่า